ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Pii Faris กันนะทุกคนนะ ก็วันนี้เห็นแล้วยังนะครับ เปิดไปหน้าไหนก็จะมีน้อง LISA เกือบทุกหน้าเลยนะครับ ผมคิดนะครับแรกๆว่ารีหรือไม่รีดีนะครับแต่มันสุดสปังมากนะครับสุดสปังคือเราต้องรีนะครับ reaction เพลงน้อง LISA กันหน่อยนะครับใครที่ไม่ได้รับชมรับฟังทีนะครับก็มาดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับดูคิดดูใน1 ชั่วโมงอะครับมีคนดูเยอะสุดประมาณ10 ล้าน sub เลยทุกคน ใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังก็ไปดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับในอัลบั้ม LALISA ของน้อง LISA โซโล่เดียวนะครับ โอ้นะครับ มาแล้วโอ้ มาแล้วครับ โอ้สุดยาวเลยโอ้จ็อกเกอร์ โอ้ย ขนพองทั้งตัวเลยครับโอ้ย โอ้ โอ้ What's the name สุดจริงครับ What's the name
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래 Burn, burn, burn.
แบรนแดง
그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인 Sip, sip 나를
คือผมร้องไม่ค่อยเป็นนะครับภาษาอังกฤษนะครับพอดีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอฟังได้นะครับทุกคนน้องก็เก่งจริงๆนะครับนี่คือ ผมดูมาประมาณ เกือบ1 นาทีนะครับเปลี่ยนชุดไป 2-3 ชุดแล้ว <laughs> น่าจะชุดเยอะแน่ อัลบั้มนี้คือจัดเต็มนะครับ
들이켜 그래도 저 높이 내 body 받들어 Want you to ring the alarm
โอ้ โห โอ้ ยนี่รูปแบบอ้าวเฮา
이름에다 입 맞춰 Say
ขี่รถครับผม อ่อน ขี่รถก็มีอะครับทุกคน ว้าว สุดสลาปังสุดสลาปังครับไปต่อ
알잖아 attitude 뭐 어쩌라고 The loudest in the room. Just say
เลสมีลามิสลา ร้องแบบนี้ไหมเลสมิลาสมิลาสงขลา สงขลาแน่นอนไหมครับเลมสมิลาไม่ใช่นะครับขี่รถบิ๊กไบค์ก็ได้อะน้องลิซ่านี่เก่งทุกด้านเลยนะทุกคน
알잖아 attitude 뭐
โอ้โห
The loudest in the room.
โอ้
Baby, get the megaphone, put it on speaker.
โห CIA เข้า มาครับ
I said I can't hear you.
จุดนี้ผมชอบนะครับ CIA เป็นตำรวจในคราบ CIA เป็นผู้หญิงนะครับโอ้ย อย่างเท่อะครับ
So you need to speak up. Put that shit on stereo.
สองฟิโก
Everyone else on very low, protecting like a barrier.
เลวินสกุล แม่คุณแม่คุณแม่
Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming, gonna
โอ้
gotta catch a case.
เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เห็นเหมือนผมไหมทุกคน น้องลิซ่าเต้นลูดเสาได้ด้วย เฮ้ยพูดแล้วขนลุก อยากเจอตัวจริงอะครับ แต่หน้าน้ำหน้าอย่างเราคือ หล่อก็ไม่หล่อเท่าไหร่นะ ไม่หล่อเลยมากกว่า น่าจะไม่ได้เจอนะครับชาตินี้ผมว่านะทุกคนนะ เลสมีสมีลา ไปกันต่อครับ
Wanna be my hand, bam, bam, bam.
โอ้
Hit after hit, the rocks and so we call them the Flintstones.
เป้าเป้าเป้า
Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me.
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, 알잖아.
ไม่เอาไม่เอา โอ้ ในทะเลทรายก็มีทุกคนนี่อีกจุดหนึ่ง โอ้ มาเต้นในกลางทะเลทรายอะครับไม่ร้อนบ้างอะครับน้อง แต่ว่าน้องสุดสลาปังมากครับทุกคน ขี่รถ ATV นะครับก็เรียกว่า ATV ไหมไม่รู้เรียกถูกไหมครับรถถูกกันนะ ขี่รถ ATV ในทะเลทรายอะครับมันโคตรเท่มากอะครับ ขนลุกสู้ซ่ามากโอ้ยน้องลิซ่าอย่าทำผมแบบนี้ เอ้ยไปกันต่อครับผมเก่งทุกด้านจริงๆนะครับเมื่อกี้ผมชอบมากครับ จากชุด CIA นะครับเป็นชุด เต้นรูดราวนะครับทุกคนรูดเสา โอ้ยน้องนี่แจ่มมาก ไปดูกันต่อ โอ้ โอ้
The loudest in the room. Just say
สมิลา ชอบจังท่านี้นะครับ ลิสมิลาเอลิสมิลาเอแบบนี้ไหมวะ ร้องถูกไหมทุกคน แต่ว่าเฮ้ยเลนสมิลาเอ อยากจะเก่งมันน้องลิซ่าจังอะครับพูดอังกฤษได้ด้วยพูดเกาหลีได้ด้วยไอเรานี่คือไม่เป็นสักอย่างนะครับกวางอย่างเดียวครับเฮ้ยมันสลาย ร้ายมากอะทุกคนไป นี่หลายชุดมากนะครับ 6-7 ชุดแล้วทุกคนผมนับไม่ถูกครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันต่อนะครับว่าน้องลิซ่าจะใส่ชุดอะไรกันอีกนะทุกคน
누구와
โอ
이게 뭔데 그래봤자 you can still love me.
้ โอ้
You need some LA.
น้องลิซ่ามีชุดหวานด้วยนี่แนวหวานหวานนะครับ ดูฉากบ้านอะไรคือชุดการแต่งตัวหวานมาก น้องนี่สุดจะละปังปังปังเลยให้100 ล้าน100 กว่าไลค์ซับเลยถ้าผมให้ได้นะครับแต่ว่านี่คือ1ไลค์ได้แค่ให้1ไลค์โอ้ยอยากลองไปดูกันต่อ
LISA 지금 너의 두 눈앞에 서 있는 내
น้องก็สวยมากครับ สวยและน่ารัก อีกอย่างนะครับชอบทรงผมหน้าม้าก็มากนะครับโหย
이름을 기억해. Love you some LA LISA.
เฮ้ยเฮ้ยเว็บเว็บเว็บ เว็บเว็บเมื่อกี้ มาแล้วโอ้โห มาชุดแนวไทยด้วยทุกคน ชุดชฎานะครับ บ่งบอกความเป็นไทยแน่นอนนะครับน้องคนนี้ครับโกอินเตอร์แล้วก็ยังไม่ ละทิ้งความเป็นไทยนะครับทุกคน สุดสละปังปังปัง ไปดูกันอลังการขนาดไหนนะครับดูชุดความอลังการของน้องกันหน่อย
You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도
ดู
태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy.
ไปขวดนางงามจักรวาลเลยไหมน้องแบบนี้
새까만 핑크빛 왕관 belongs to me.
โอ้ นี่ชุดนี้เลย
LALISA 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 하늘 위
เดี๋ยว อยากเห็นชุดนี้อีกครั้งนะครับนี่คือ เต็มหน้าเลยครับทุกคน น้องก็สุดจริงๆอ่ะครับ สุดสลาปังมาก นี่คือบ่งบอกความเป็นไทยเลยนะครับโอ้ยการที่น้องใส่ชุด ชฎานี้นะครับ มันสลาปัง ไป
LALISA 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 하늘 위 당당 해.
โอ้ โยเต้
LALISA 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 저 들은 날 원 해.
นี่ชุดอะไรเหรอวะ นั่นชุด อียิปต์ไหมทุกคน
LALISA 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 catch me if you can.
โอ้ มามา
LALISA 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 LALISA.
มา มา น้องลิซ่า
Say LALISA love me, LALISA love me,
งอ เฮ้ย
call me LALISA love me, LALISA love me.
เฮ้ย
Oh,
โอ้
저의 attitude 뭐 터져
โอ้ โอ้
The loudest in the room.
Just say LALISA love me LALISA.
จะจบ แล้วนี่ ลิสมิสมีลาชุดขาวก็สวยอะครับ ไม่รู้จะเป็นชุดไหนก็น้องก็สวยมากอะครับ ลิสมีสมีลา
LALISA love me. 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ้จบอย่างก็เท่ จบอย่างสหามากเลยนะครับ LALISA นะครับยอดวิวขอเยอะๆนะน้องครับ เป็นอันจบคลิปของน้อง LALISA หรือน้อง LISA แล้วนะครับ ในอัลบั้ม LALISA นะครับทุกคนโซโล่เดี่ยวจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จากการ ผมดูนะครับ ก็หลายชุดมากนะครับ การแต่งตัวของน้องนะครับ มีทั้งแนวหวานแนว รุกแนว เข้มนะครับ โอ้โหหลายแนวมากนะครับเนี่ยระดับโลกของจริงนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็รีบไปดูกันเลยนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณที่ ดูคลิปของผมจนจบนะครับ การ reaction ของน้อง LISA นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ ลาลีลาลีลาซาลาลีลาซาดีชอบดี